สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ FC ทุกคนนะครับ วันนี้นารันฟิชชิ่งจะพาทุกคนมาดูการเก็บกู้ ที่ดักกุ้งนะครับพอดีว่าผมได้สั่งซื้อมา4อันนะครับ ก็มาลงดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ เช้านี้ก็เลย จะพาทุกคนมาดูนะครับว่าที่ดักกุ้งที่ผมลงไว้น่ะ จะได้ กุ้ง หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันนะครับว่า กับดักกุ้ง4อันที่ผมลงไว้จะได้กุ้งสัก กี่ขีดครับ หรือว่ากี่ตัวหรือว่าไม่ได้สักตัวครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ผมก็เตรียมถังจะมาใส่กุ้งนะครับแต่ไม่รู้ว่าผมจะได้กุ้ง เยอะหรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันก่อนครับ อันแรกผมดักไว้ตรงนี้นะครับตรงบ่อดินเก่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:20 น.นะครับ 6:20 น.นะครับ เช้าๆอากาศดีนะครับ เงียบสงบ อากาศเย็นสบายนะครับ ผมดักไว้4อันนะครับ ตรงบ่อนี้นะครับ เป็นบ่อดินเก่านะครับ ก็ดักไว้บ่อเดียวครับ เพราะว่ามันจะมีบ่อติดๆกันนะครับ ประมาณ 3-4 บ่อนะครับ ก็มาลงบ่อนี้บ่อเดียวก่อนนะครับ ขี้เกียจเดินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนครับว่า ผมจะได้กุ้ง หรือไม่นะครับ ผมดักไว้ตรงนี้นะครับ ขอแกะก่อนนะครับ ผมผูก กับต้นไม้ไว้นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อนนะครับ ได้หอยนะครับ มีเสียงดีดอยู่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ติดนะครับ ติดกุ้งอยู่ นี่นะครับ ก็ได้ ประมาณ1ฝ่ามือนะครับ ได้เป็นกรอบนะครับ ครับ แกะใส่ก่อนนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ กับการดักกุ้งครั้งแรกนะครับ ก็อันแรกก็ได้ตัวอยู่นะครับ ได้หอย หอยอะไรไม่รู้ หอยโข่ง หอยเชอรี่ หอยโข่ง หอยโข่งครับ มั้ง 2ตัวครับ ได้หอยอยู่ หอยนี้ก็ปล่อยนะครับ ไม่เอาครับ ตรงนี้ก็มีกุ้ง อันแรกก็ใช้ได้นะครับ มีปลาน้อยอยู่หนึ่งตัวปล่อยนะครับ นี่ครับ อันเดียวก็ได้กุ้งใช้ได้ครับ อันเดียว ต่อครับ เดี๋ยวไปดูอันที่สองกันต่อนะครับ เดี๋ยวนี้ขอปิดตะข่ายไว้เบาๆก่อนนะครับ กันกุ้งกระโดดออกนะครับ ปิดไว้หน่อยๆนะครับ ที่ต้องมาดูตอนเช้า เพราะว่าถ้ามาดูสายๆก็กลัวว่าจะมีคนมาดูก่อนเรานะครับ เดี๋ยวที่ดักของเราก็จะหายไปนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็ไว้ใจอะไรยากนะครับ ก็ต้องรีบมาดูก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะหายไปนะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ไปดูอันที่สองกันต่อครับอันที่สองผมก็ดักไว้ใกล้ๆกันนะครับ ตรงนู้น แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ มาลุ้นกันครับว่าอันที่สองจะได้หรือไม่นะครับ ครับ ขึ้นมา มีปลาครับ ปลาบู่กินกุ้งหมดแล้วนะครับ ปลาบู่เข้าไปก็กินกุ้งหมดนะครับ เหลือกุ้งไม่เยอะนะครับ เหลือกุ้งอยู่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าปลาบูเข้าไปก็ ปลาบูกิน กุ้งไปเยอะนะครับ นี่ครับมีปลาบูอยู่ตัวนึงครับ เดี๋ยวเราต้องเอาปลาออกก่อนครับ เพราะว่าปลาถ้าใส่ลงไปในถังแล้วก็มัน จะดีดนะครับ มันจะต้องกระโดดแน่นอนครับ อ้าวผมไม่ได้เอาถุงมา ไม่เป็นไรมีครับ ใส่ถุงแยกปลาไว้ต่างหากดีกว่าครับ ต้องล้วงเอาปลาออกก่อนนะครับ กินกุ้งมาเต็มปากเลยครับ นี่นะครับ ปลาบูนะครับ ก็ตัวสวยนะครับ ดูมันแบนครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับมันดิ้นครับ เราก็มาเก็บกุ้งของเราก่อน ต่อครับ ถ้าปลาเข้าไปเนี่ยมันจะกินกุ้งแน่นอนครับ มันเข้าไปกินหมดนะครับ ก็เลยเหลือกุ้งน้อยนะครับ อันนี้ได้ไม่เยอะนะครับ ก็ได้นิดหน่อยนะครับ มีรถเข้ามาไหมครับ ถ้าไม่มารีบดูก็กลัวว่าเพื่อนจะดูนะครับนี่นะครับกุ้ง สองอันก็ได้พอกินแล้วนะครับ ปิดก่อนครับ ไปกันต่อครับ ได้ก็ดักกุ้ง
ดักกุ้ง ไม่รู้เดินทางตรงนี้กันนะผมมาตั้ง
ตั้งอะไรอ่ะ
เนี่ย
<laughs> มาตั้งอยู่แก่ๆกันเลย
เลยผมไม่รู้เดินทาง
<laughs> ตั้งมากี่อัน ต้องอัน
ตามที่
นู่นเราตั้งไว้ต้องกัน มาตั้งมาป่าได้ละ
แต่ลังเตือนแป๊บเดียว
น่าว่า
ตั้งกันเร็วเว้ยเดี๋ยวเดียว เป็นอยู่ไหนนี่
จองโก
ฮะ
ที่จะจองโก
จองโก
มีน้องๆเขามาตักดักกุ้งเลยครับเขามาหลังผมนะครับ พอดีผมลงไว้ก่อนนะครับเมื่อวาน ไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับ เราดักก่อนแต่ของเราเข้าของเขาไม่เข้านะครับ เพราะของเขาเหยื่อไม่แตกนะครับผมเห็น แล้วเหยื่อว่าเหยื่อเขาไม่ มันเหนียวนะครับ ดูผลงานเขาครับว่าของเขาได้อะไรบ้าง ไอตัวได้แล้ว <laughs> ปลาบูอยู่แล้ว
เนื้อมากเจ้าวะ เนื้อโรยต้องตัวอะไร
จะได้
มันกินยาเลยนี่กู
มันแต่มันกาวกับกุ้งเม็ด
มันอับมาเลย
เนี่ยพูกมันเต็ม <laughs> เลยตายบนที่ อยากได้กุ้งแต่บนที่ก้าวเรียบร้อยเม็ด
มัน
<laughs> ไม่เหลือ
โอ้วันที่กินบ่นี่
มันนั่นอันนี้เราดักเอาที่กินผมไปกิน
น่าวันตัวพอแล้ว
<laughs> ตัวอย่างเดียว ที่อัน เขาได้ปลาบู2 ตัวนะครับ แต่เขาไม่ได้กุ้งนะครับ แต่เราได้กุ้งนะครับ เขาไม่ได้กุ้งเขาได้ปลาบูนะ มาดูอันที่3ของเรานะครับ นี่ครับอันที่3ของเรา ว่าแล้วนะจะมีคนมาดักอยู่เยอะเหมือนกันนะก็มีคนเข้ามาเราก็ต้องรีบมาดูนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นก็ กลัวเพื่อนจะเอาของเราไปด้วยนะครับ เอาที่ดักของเราไปก็จะหายไป เราก็จะมาถึงแล้วก็จะเซ็งนะครับว่าเอากับดักหาย ต่อครับ ดูอันที่3นะครับจะได้หรือไม่นะครับ ได้ลูกปลาบูอีกแล้วครับ ได้ปลาบูนะกุ้งไม่ได้นะครับ กุ้งได้หน่อยเดียวนะครับ กุ้งได้ไม่เยอะนะครับ ได้ปลาบูเข้าก็ กุ้งก็จะเบานะ มีปลาลำปำติดอยู่ด้านนอกด้วยครับ ติดจนตายแล้วนะครับ เก็บปลาก่อนครับ เดี๋ยวใส่น้ำให้มันหน่อยนะครับ2ตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวที่2นะครับ ปลาบูครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานโดยรวมอีกรอบนะครับ เติมน้ำมันหน่อยปลาบูมันไม่ได้ใจน้อยนะครับมันตายยากนะครับ มันค่อนข้างจะถึกนะครับทนนะครับ ก็เป็น ปลาพอๆกับปลาช่อนนะครับจะทนนะครับทน ใจไม่น้อยนะครับขึ้นมาก็ไม่ตายง่ายนะครับเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราเก็บกุ้งของเราก่อนครับ ก็ถือว่า อย่างดีครับที่มันยังเหลือกุ้งไว้ให้บ้างมันไม่ได้กินไปหมดนะครับ มีหอยอยู่ด้วยเก็บหอยออกก่อน หอยนะครับทิ้งไปนะครับหอย นี่นะครับกุ้ง ก็ถือว่า ใช้ได้ครับพอได้กินนะครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเพราะว่ามีคนดักอยู่ด้วยนะครับ แต่ของเขากุ้งไม่เข้านะครับรู้สึกว่าจะ อันแรกก็ไม่โดนนะอันที่สองก็โดนในปลาบูนะครับกุ้งก็เข้าอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ของเราเข้าเยอะกว่า แสดงว่าสูตรอาหารที่เราผสม มันดีกว่านะครับ เนี่ยยอตัวเองครับ ต่อครับ มาดูกันต่ออันที่สี่นะครับ เก็บมา3อันนะครับ มาดูอันที่สี่ว่า อันสุดท้ายจะได้ลุ้นหรือเปล่าครับ มาลุ้นอันที่สี่นะครับ ขอแกะเชือกแป๊บนะครับ ครับมาดูกันครับอันที่สี่จะมีตัวหรือเปล่า จะได้กุ้งหรือไม่ ได้ปลาอีกแล้วครับ มีปลาครับ มีหอยเต็มนะครับ มีปลาบูตัวใหญ่นะครับ กับหอยครับ เดี๋ยวขอเก็บหอยออกก่อนครับ หอยค่อนข้างเยอะ นี่นะครับ หอยเพียบเลยครับ มีหอยอยู่หลายตัวนะ อ้าวเป็นเรื่องนะติดนาฬิกาตัวเอง มีหอยอยู่ 7-8 ตัวนะครับ โดนกุ้งหนีบด้วยครับ มีหอยอยู่ 7-8 ตัวนะครับ มีหอยหนีบครับหอยหนีบ ครับมาดูปลากันครับ มีปลาบู ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ใช้ได้ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอเอาออกก่อนครับ มันดิ้นครับ นี่นะครับปลาบูตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ อุ้ยมันตกครับ ดูครับ ใส่ถุงครับ ปลาบูอย่างอ้วนนะครับตัวนี้กินกุ้งเข้าไปอ้วนตุ๊บเลยนะครับ กินกุ้งเข้าไปเต็มท้องนะครับ เก็บก่อนครับ เรามาเคลียร์กุ้งของเราต่อครับ มีกุ้งเหลือหรือไม่ ปลาเข้าก็กุ้งก็เบานะครับ ดูครับ กุ้งเหลือไม่เยอะนะครับ ปลาเข้ากินหมดนะครับตัวอ้วนขนาดนั้น มีปลาอะไรด้วยเนี่ย ปลาขยงนะครับ ตายยัง ไม่น่าจะตายนะครับ ติดตะข่ายที่ปัญหามัน นี่ครับ ปลาน้อยครับ ปลาขยงครับปล่อยครับ ไปแล้วครับ ก็ยังดีนะครับที่ว่าเราได้อยู่นะครับเพราะว่า มี น้องๆเขามาดักอยู่ด้วยนะครับ ก็ ถือว่าบ่อนี้อาจจะมีคน มันดักอยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าผมจะมีโอกาสแค่มาวันเดียวนะครับก็คือวันที่ว่า ก่อนวันหยุดทำงานนะครับเพราะไม่งั้นเราจะมาดูตอนเช้าๆไม่ได้นะครับ เพราะตอน ผมทำงานผมก็ต้องตื่นเช้านะครับตั้งแต่ ตี 5นะครับ ถ้าเราปล่อยเวลาล่วงเลยมาดู8 โมง 9 โมงเนี่ยสงสัยมันจะหายนะครับกับดักเราจะหายแน่นอนครับ อาจจะมีคนเข้ามาดูแล้วก็ ยกไปทั้งหมดเลยนะครับ ครับก็เรามาสรุปผลงานโดยรวมนะครับ จากกับดักกุ้งนะครับ4 อันนะครับ นี่นะครับ กับดักกุ้ง4 อันนะครับ ครับผลงานกุ้งที่ได้นะครับ มองเห็นปะครับ ก็ได้อยู่ ใช้ได้นะครับ ได้อยู่ประมาณ 2-3 ขีดนะครับ น่า3 ขีดน่าจะได้อุ้ยกุ้งหนีบครับ กุ้งตัวใหญ่ครับ กุ้งตัวนี้หนีบผมนะครับ โอ้ยหนีบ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 นี่ครับ กุ้งก้ามกราม ตัวนี้หนีบนะครับ ก็ได้อยู่ครับ ส่วนปลา ก็ได้3 ตัวนะครับ ก็มีทั้งหมด3 ตัวก็ไซส์ ใหญ่ๆนะครับ ปลาบู3 แต้มนะครับ นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ครับใหญ่กว่าอีกครับ นี่ครับ อ้วนตุ๊บนะครับ3 ตัวนะครับตัวนี้ตัวเล็กกว่านะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนารันฟิชชิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นารันฟิชชิ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกๆคน